คูณสิบทำงานหรือยังเนี่ยคูณสิบจะไม่ทำงานเลยนะเพื่อน ยังไงครับ สวยครับ โอ้ยน่าจะคูณสักสิบนะเพื่อนนะ สวยครับ เฮ้ยหน้าเด็กขาวแถวแรกต้องมาก็มาดิครับ โอ้ดอกนี้สามพันเจ็ดสองไปกันต่อ คูณสิบทำงานคูณสิบสองเป้า โอ้โห สวัสดีคนดูทุกคนและก็ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียรามอีกเหมือนเดิม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หน้าเว็บ โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะเพื่อนๆที่โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ดเขามีโปรโมชั่นฝาก สองร้อย ได้ สี่ร้อยนะเพื่อนๆฝาก สามพัน แจก free spin เพิ่มสูงสุด ห้าสิบ ครั้ง add ไลน์ที่ แอท โอเล่โอเคแจ้งว่ามาจากช่องเฮียราม X สอง นะเพื่อนรับ free spin เพิ่มอีก สิบ ครั้งไปเลย โอ้โห เว็บนี้แจกหนักจริงๆ โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ด หรือคลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โอเล่สองสอง ดอท คอม นั้นเพื่อน ตอนนี้แจกทั้ง iPhone สิบสาม Galaxy ซี โฟร์ นั้นเพื่อน พร้อมกับแจก MacBook แจกลำโพง Marshall แจกเงินเยอะมากๆ โอ้โห โอเล่เจ็ดเจ็ดเจ็ด ก็เอาเกิน โอ้โห แจกอะไรนักหนาดิเพื่อนแจกเยอะมากๆเลยนะครับ มาครับโอ้โห มาเข้าเกมกันสักทีนะเพื่อน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าเกม OPERA DYNASTY นะเพื่อนของค่าย พี จี ตอนนี้เกมก็ดำเนินการไปแล้วนะเพื่อน โอ้โห ได้มาที่ สองร้อยแปดสิบสอง บาทนะเพื่อน มาครับอีกห้า free spin สวยครับ ธงแดงว่าไงครับ ธงแดงมาได้สองธงนะ บวกเพิ่มอีก free spin สองรอบนะเพื่อน สวยจัดเลยนะ มา สวยครับเอ้ย โอ้โห นึกว่าแต่รองเท้าแถวสามมานะ แต่ว่าได้ free spin อีกสองรอบนั้นเพื่อน ธงน้ำเงินนะ เฮ้ย ได้ธงมาแต่เงียบ อันนี้ก็ไม่เอานั้นเพื่อน มาสวยครับตัว J ตัว J เปลี่ยนเป็นกรอบทองตัวไหนตัว J สวยครับ ไม่ได้ตัว J นั้นเพื่อนได้ K นะกับหน้ากากแดงนะครับ สวยอย่างนี้ครับ โอ้โห หน้ากากขาวก็มา J แถวแรก อือหือ J ไม่ได้แต่ได้ Q แทนนั้นเพื่อน โอ้โห Q หกแถวเลยกันทีเดียวครับ โอ้โห ดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบเพื่อนแปดร้อยสิบหกบาทนะครับ มา สวยครับ โอ้โห วายสามแถว ไม่ได้ก็ยังไงอยู่นะ โอ้โห ก็มาดิครับ โอ้โห เกือบเต็มแผงนั้นเพื่อน อือหือ เคแถวสามไม่มีนั้นเพื่อน ยังไงสวยครับ หน้ากากสีขาวน้อยไปหน่อยนะ โอ้โห เหมือนจะเงียบนั่นเพื่อน โอ้ยสวย ได้ธงแดงมานั่นเพื่อน ยังไงครับ ยังไงครับ มาอีกหรือเปล่า โอ้โห ลุ้นกันแทบแย่เลยนะเพื่อน มาธงแดงธงฟ้า ยังไงต่อ ยังไงต่อ เออก็มาดี โอ้โหรองเท้าเต็มๆเลยเพื่อนแต่ว่าคูณแค่สองนั่นเพื่อนสวยครับคูณสี่ ว่าไงกับคูณหกโอ้โห คูณหกไม่ทำงานนั่นเพื่อน แต่ได้ free spin ไม่นั่นเพื่อนธงแดงนะสวยครับ อย่างนี้ยังไงโอกาสถึงแถวหกโอ้โหได้แถวห้าก็ยังดีมา สวยครับ A แถวสองขอหน่อย A โอ้โห น่าเสียดายนั่นเพื่อนไม่ไหลนั่นเพื่อนคูณสิบทำงานหรือยังเนี่ยคูณสิบจะไม่ทำงานเลยนั่นเพื่อน ยังไงครับสวยครับ โอ้โห น่าจะคูณสักสิบนะเพื่อนนะสวยครับ เฮ้ยหน้าเด็กขาวแถวแรกต้องมาก็มาดิครับ โอ้ดอกนี้สามพันเจ็ดสิบสองไปกันต่อคูณสิบทำงานคูณสิบสองเป้า โอ้โห สูงสุดแค่คูณสิบนะเพื่อนไม่มีคูณสิบสองแล้วโหสี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะเพื่อน โอ้โหเอาอยู่นะ ดอกนี้ว่าไงครับก็โอ้โหก็มาดิครับเจแถวสองก็มาดิโอ้โหเจแถวสองไม่มานะเพื่อนมาเอสวยครับ รองเท้าแถวแรกเอ้ยสวยยังได้เจอยู่นะเพื่อนโอ้โหอีสปินไม่หมดสักทีนะเพื่อนโอ้มาเรื่อยๆเลยนะอืมได้ธงแดงมาครับกับอีก free spin นะเพื่อนสวยครับรองเท้า เฮ้ย สวยเออหน้าเด็กว่ะ เฮ้ยหน้าเด็กสวยเอออันนี้ดาบปะอะไรอะ อะไรโล่นี่แหละเพื่อนเออโล่สวยโอ้โหทองนี้มาดิ ยังไงต่อโอ้โห คูณสิบไม่ทำงานนั่นเพื่อนโอ้โหอะไรนะครับเนี่ย โอ้โห หมดแล้วนั่นเพื่อน กว่าจะหมดลุ้นแทบแย่เลยนั่นเพื่อนโอ้โห OPERA DYNASTY นั่นเพื่อน ก็โอเคนั่นเพื่อนเราก็บวกกันมาที่ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก บาทนั่นเพื่อนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย